สวัสดีครับผมชื่อสุริงนะครับ วันนี้ผมมารีวิว ชื่อปลาวาฬหลงทางที่จังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้ผมมาเที่ยวกับครอบครัว เพื่อมาพักผ่อนชมริมธรรมชาตินะครับ มาดูกันเลยครับผู้ชม นี่คือผู้คนพาพักผ่อนมาเยอะมาก ช่วงนี้ตอน เย็น วันนี้สิครับผู้ชม น้ำตก ลำธารไหล สวยงามนะครับผู้ชม เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยครับ พาเป็นไงครับ นี่ครับเสียงน้ำตกมันจะ ค่อนข้างจะสวยนะครับวิว ลำธาร นี่ครับ เป็นไงครับผู้ชม คลิปมีเพียงเท่านี้นะครับ ส่งคอมเมนต์มาเยอะๆกันนะครับ ขอบคุณครับ